หนุ่มมาส่งถึงบ้านไม่ยอมเข้าบ้านนะคะ เอา พี่ชัยก็หลอกล่อนะคะโอ้ยสงสารบัวตองพี่ชัยนะโอ้ยทั้งหน้าทั้งหลังเลย ทั้งข้างหน้าข้างหลังเลย อืมนะคะ หนุ่มมาส่งถึงบ้านไม่ยอมเข้าบ้านนะคะ เอา พี่ชัยก็หลอกล่อนะคะโอ้ยสงสารบัวตองพี่ชัยนะคะเดินกลับไปกลับมานะคะ ไปส่งพี่ชัยกลับบ้านทีนึงนะคะพี่ชัยพี่ชัยของเราบอกว่าอุตส่าห์ส่งบัวตองเข้าบ้านแล้วนะคะไม่ยอมนะคะแม่แม่ บัวตองบอกว่าจะทำให้จนพ่อพี่ชัยใจอ่อนเลยนะคะ <laughs> ดูนะคะแม่แม่ลีลาไหมล่ะลีลามากนะคะ ไม่อยากให้พี่ชัยเดินกลับบ้านนะคะ อืม <laughs> ปาดหน้าอย่างเดียวนะคะไม่ต้องกลับหรอกพี่ชัยนอนบ้านหนูได้ไหมนะคะดูนะคะ <laughs> ปล่อยนะคะแม่แม่ไม่มีควานนะคะแม่แม่ไม่วิ่งนะคะไม่วิ่ง <laughs> ควานเฟย์บอกว่าลูกสาวผู้ใดมาเอาเด้อนะคะ <laughs> ตามเจ๊ขันด้วยเห็นเจ๊ขันอยู่ข้างหน้าด้วยนะคะ <laughs>
วันนี้ใครพูดมา
เออ
ผู้บ่าวหลายกว่าดิ
นะ <laughs> เออ
ยืนควงหนาเขาไว้เลย
เออไม่ยอมให้พี่ชัยกลับบ้านแม่แม่ดูนะคะ แล้วทำยังไงล่ะทีนี้จะต้องไปตามหาลูกสาวอยู่ที่บ้านหนุ่มนะคะแม่แม่เจ๊ขันก็บอกว่ารอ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 น้องบัวตองรอหนุ่มด้วยนะคะ <laughs> ทำหน้าไข่หน้าไข่ตามมากเลยลูกสาวควานโต้งนะคะแม่แม่
แม่ว่าได้
<laughs> ดูนะคะ
เอาลูกได้
พี่ๆก็คิดถึงหนุ่มๆก็ชอบเนาะแม่แม่ไม่รู้ว่าจะเลือกใครดีนะคะแม่แม่ นานๆทีน้องจะได้ออกจากบ้านนะคะน้องก็มีความสุขทุกครั้งที่ได้เจอพี่ๆแล้วก็ได้เจอหนุ่มๆนะคะแม่แม่ อืมนะคะพี่ชัยบอกว่า ฉันก็อดใจเริ่มจะไม่ไหวแล้วแต่พ่อฉันน่ะคุมตลอดเลยบัวตองนะคะขาที่ห้าก็โผล่มาแล้วโผล่มาอีกนะคะแม่แม่ อืม
มาแล้ว
ขาที่ห้าโผล่อีกแล้วแม่แม่
ยิ้มสวัสดีค่ะแม่ปุ้ย
<laughs>
แม่ยิ้มครับแม่ปุ้ยสวัสดีจ้าแม่ปุ้ย
อืมนะคะ
น้องเวียนดีครับแม่ปุ้ยแม่ปุ้ยสวัสดี
อืม
จ้าน้องยิ้มแม่เวฟน้องแบงค์น้องนัน
กินไปด้วยขาที่ห้าก็โผล่ไปด้วยนะคะแม่แม่ มีความสุขทั้งสองฝ่ายเนาะแม่แม่กลับบ้านไม่ได้
ไปบ่ได้แล้ว ผู้บ่าวผู้สาว ไปบ่ได้เลย
กลับบ้านไม่ได้นะคะ
จ้า
บัวตองไม่ยอมให้หนุ่มกลับบ้าน
แม่ปีจ้าแม่ปุ้ย
จะทำยังไงทีนี้แม่แม่ต้องก็ต้องเดินไปส่งหนุ่มเนาะคะแม่แม่ก็ไม่ยอมให้หนุ่มกลับบ้านไง ก็ต้องไปส่งหนุ่มกลับบ้านก็แล้วกันนะคะ พี่ชัยบอกฉันอุตส่าห์มาส่งเธอกลับบ้าน เธอไม่ยอมนะคะ ตามหนุ่มไปต่อนะคะแม่แม่ ไปไหนนั่น เดินตามเจ๊ขันไปแล้ว <laughs> อ้าวรอไหม เจ๊ขันเลี้ยวขวาแล้วนะบัวตองนั่นน่ะ เอาจะแวะซ้ายหรือแวะขวาดี ตรงไป โอ้ บัวตองบอกว่าพี่ขันรออยู่นี่ก่อน เดี๋ยวฉันไปส่งหนุ่มก่อน เดี๋ยวบัวตองไปส่งหนุ่มกลับบ้านก่อนนะเจ๊ขัน <laughs> เจ๊ขันแวะเข้าบ้านแล้วนะคะ นี่นะคะ ดูนะคะแม่แม่อยากกับพ่อกับลูกเลย คนละโยชน์เลยอ่ะควานโต้ง <laughs> ดูเป็นช้างเล็กไปเลยเนาะแม่แม่ดูอยู่กับพี่ชัยอ่ะ <laughs> หนูชอบมากเลยพ่อ พาหนูออกมาแบบนี้บ่อยๆนะนะคะ ถ้าเกิดว่ามีเพื่อนๆหรือว่ามีหนุ่มๆอยู่แบบนี้นะคะ ถ้าวันที่น้องวิ่งน้องคงไม่วิ่งไปไกลถึงสี่สิบกิโลนะคะแม่ๆแต่วันนั้นนะคะ ไม่มีใครอยู่บ้านเลยนะคะ ก็ทำให้น้องตกใจแล้วก็วิ่งหนีไปไกลนะคะแม่ๆนี่นะคะ ควานโต้งก็ไม่ได้อยู่บนคอนะคะแม่ๆก็ปล่อยตามสบายเลยนะคะ เดินชิวๆไปเลยนะคะ อืม พี่ชัยเองก็มีความสุขนะคะแม่ๆพี่ชัยเองก็คงบอกว่าบัวตองเธอออกมาหาฉันบ่อยๆแบบนี้เลยนะนะคะ ถึงพ่อฉันจะคุมแต่ฉันก็มีใจให้เธอนิดนึงนะบัวตองนะคะ <laughs> บัวตองบอกว่าพี่ชัยฉันรู้จักบ้านเธอดีดูรู้ที่เลี้ยวด้วยเอ้า <laughs> เหมือนกับวิเคยมาบ่อยจังเลยเนาะนะคะแม่แม่นี่นะคะ อยากหาคำสิงด้วยนะคะเดินไม่รอพี่ชัยเลยแม่แม่โอ้ยนะคะ <laughs> อย่าขโมยกินข้าวเขานะ <laughs> ควานแฟร์ขำนะคะแม่แม่เพราะว่าข้าวนาปังตรงนี้แหละเนาะแม่แม่ที่บัวตองน่ะหลุดไปวันนั้นนะคะได้มาเหยียบข้าวนาปังตรงนี้นะคะแม่แม่แต่เจ้าของนะคะไม่ได้เอาคะแนนอะไรตรงนี้นะคะแต่ไปเสียอีกหมู่บ้านหนึ่งนู้นห้าร้อยคะแนนนะคะแต่ที่ตรงนี้นะคะที่บัวตองลัดมานะคะแม่แม่เจ้าของที่นาตรงนี้นะคะเขาไม่เอาคะแนนสักคะแนนนะคะ อืมจำทางมาบ้านพี่ชัยได้ดีมากนะคะแม่แม่เดินนำหน้ารู้ด้วยว่าเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะคะแม่แม่รู้ด้วยนะคะ อืม คิดถึงคำสิงด้วยนะคะรักหนุ่มบ้านนี้ทั้งสองเชือกเลยนะคะแม่แม่รักทั้งน้องสิงห์รักทั้งพี่ชัยนะคะ อืมนะคะดูนะคะพี่ชัยบอกบัวตอง อืมดูเอา จะไปไหนอะ <laughs> ไม่ยอมเดินแม่แม่ดูมาหาขาที่ห้าพี่ชัยอ่ะ บัวตอง <laughs> อย่าขโมยกินข้าวเขา <laughs> เดี๋ยวจะโดนปรับนะทีนี้น่ะวันนั้นน่ะเขาไม่ได้ตั้งใจ คุณลุงแกก็เลยไม่ได้เอาคะแนนแต่วันนี้ตั้งใจกินน่ะได้เสียคะแนนนะบัวตอง <laughs> พี่ชัยบอกว่าก็เพราะเธอมาแบบนี้ไงฉันก็อดใจไม่ไหวขาที่ห้าฉันโผล่อีกแล้วนะคะ บัวตองเธอมาหลอกให้ฉันคิดถึงแล้วเธอจะแอบกลับบ้านใช่ไหมนะคะอืมนะคะพี่ชัยก็เดินไปบ่นไปนะคะแม่แม่พ่อก็คุมเหลือเกินนะคะถ้าพ่อฉันไม่อยู่เนี่ย <laughs> ถ้าพ่อไม่อยู่คงเข้าทางพี่ชัยเนาะแม่แม่นะคะแต่นี่คือพี่ชัยของเรานะคะพ่อคุมตลอดเลยนะคะแม่แม่ กระดุกกระดิกไปไหนไม่ได้เพราะว่าพ่อคุมอยู่ตลอดเวลานะคะ มาส่งหนุ่มถึงบ้านแล้วจะยอมกลับบ้านหรือเปล่าเนาะแม่แม่ก็มาลุ้นด้วยกันอีกนะคะรู้ว่าเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวารู้มากนะคะแม่แม่วันที่เขาวิ่งหนีเนี่ยแม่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 เชื่อไหมว่าเขาวิ่งมาหาหนุ่มๆอยู่ที่นี่นะคะ อืมโอ้ยขาที่ห้าโผล่แล้วบัวตองบอกว่าคึกคักมากเลยนะคะคึกคักมากเลยฉันมีความสุขมากเลยพี่ชัยนะคะ นี่นะคะพี่ชัยเมื่อไหร่พ่อเธอจะอดใจเมื่อบอกว่าเมื่อไหร่พ่อเธอจะใจอ่อนสักทีนะคะ นี่นะคะ พี่ชัยบอกบัวตองเธอรอฉันหน่อยนะ <laughs> ขาที่ห้าก็โผล่แล้วโผล่อีกนะคะ บัวตองบอกฉันจะทำให้พ่อเธอใจอ่อนแน่เลยพี่ชัยนะคะ พ่อแฟร์เธอไม่ใจอ่อนฉันก็จะมาทุกวันทุกวันนะคะ อย่าไปขโมย นะอย่าไปขโมยกินขนมบ้านพี่ชัยนะ อืม ตอนนี้ก็ได้มาถึงบ้านหนุ่มแล้วนะคะแม่แม่ เดินไปไหนนั่นเดินไปหาน้องสิงห์น้องสิงห์ นะคะ ฉันก็คิดถึงเธอเหมือนกันนะ อืมนะคะโอ้บ้านพี่ชัยผลไม้เยอะแยะเลย อืมนะคะ เดินสำรวจอย่างกับบ้านตัวเองเลยนะคะแม่แม่ดูนะคะ พี่ชัยบอกว่าบัวตองบ้านฉันทำที่ใหม่เนี่ยที่ตรงนี้กว้างเลยบัวตองมานอนกับฉันไหมดูนะคะ อ่ะเดินสำรวจ โอ้ยไหนโอ้โหดูดูควันต้องดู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 ขาที่ <laughs> ตัวเล็กก็ไม่ใช่ย่อยนะคะแม่แม่เห็นบัวตองมาถึงบ้านขาที่ห้าก็โผล่นะคะอาสิงของแม่แม่นี่ก็ไม่ธรรมดาเนาะ <laughs> คือบัวตองบอกว่าชอบหนุ่มบ้านนี้หมดเลย มีแต่หล่อๆมีแต่น่ารักทั้งนั้นเลยนะคะ มาดูนะคะ ดูดูดู <laughs> แฟนพี่คำสิงแฟนพี่ <laughs> ดูนะคะ อาสิงของเราก็ไม่ธรรมดานะคะแม่แม่เห็นบัวตองมาถึงปั๊บนะคะ ขาที่ห้าก็โผล่ทันทีนะคะแม่แม่ อืมนะคะ ดูนะคะ ไม่ใช่ย่อยนะคะ เล็กแต่ตัวนะคะแม่แม่ อืมนะคะ บัวตองบอกวันนั้นฉันวิ่งมาหาพี่ชัยอยู่ที่นี่พี่ชัยไม่อยู่ฉันก็เลยตกใจวิ่งไปไกล โอ้ยทั้งหน้าทั้งหลังเลย ทั้งข้างหน้าข้างหลังเลย อืมนะคะ บรรยากาศดีมากนะคะแม่แม่บรรยากาศบ้านพี่ชัยกว้าง ลมเย็นลมพัดผ่านอย่างดีนะคะแม่แม่กลัวก็แค่ฝนนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่มีฝนตกบ้านพี่ชัยนี้จะเย็นสบายนะคะ บรรยากาศดีอยู่กลางทุ่งนะคะ อืมนะคะ ฝนก็รินรินมาแล้วนะคะ บรรยากาศที่บ้านพี่ชัยก็จะประมาณนี้นะคะแม่แม่บัวตองมาส่งพี่ชัยกลับถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ อืมนะคะ ยังไงน้องไผ่เองก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่แวะเข้ามาเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของเรานะคะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกการติดตามสำหรับคลิปนี้ไลฟ์นี้ น้องไผ่เองก็ต้องขอตัวลา คุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปไลฟ์ต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ